อันยองค่ะเพื่อนชาวยูทูบทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มาแค่พัสดุเดียวนะคะ เพราะเป็นเอ่อ ดี วี ดี ที่เราสั่งมานะคะ เป็น บี ที เอส เอ่อ Love Yourself Tour in Seoul ดี วี ดี นะคะ เราสั่งมาแค่ ดี วี ดี นะคะ ไม่ได้สั่ง Blu-ray เพราะว่า Blu-ray แพงมากนะคะ ก็มาจากร้านนี้เลยนะคะ ใน Twitter คือเราเสียงเหมือนเป็ดนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่าเนาะร้านนี้คือแม่ค้าน่ารักมากนะคะ ใจดีมาก คือคนอื่นก็ทยอยได้กันหมดแล้วนะคะ เหลือเรา โหแพ็คมาดีมากทุกคน โอเคนะคะ ก็อันนี้เราสั่งแบบไม่เลือกการ์ดนะคะ เราจะมาสุ่มเอา หืม อ๋อ ห่อมาสองชั้น ห่อดีมากนะคะ คือเราเคยสั่งของกับร้านนี้ด้วยครั้งหนึ่ง ตอน Premium Photo นะคะ ไม่ใช่ Premium Photo เอ่อ ของ Love Yourself นะ ของ Connie Wings Final นะคะ ให้ร้านกดรอบเว็บให้ แล้วคือแบบว่า ตอนนั้นสั่งครั้งแรกก็คือประทับใจมากนะคะ แม่ค้าน่ารักมาก คือแบบเขาใจดีแล้วก็คุยง่าย แล้วของแถมก็คือให้เยอะตลอดนะคะ โอ้ เรามาดูของแถมกันก่อนดีกว่านะคะ ของแถมก็คือให้เยอะมาก คือเราเห็นรีวิวในแท็กเขาอะคือของแถมมาเยอะตลอดไม่ว่าจะอัลบั้มไหนนะคะ ก็นี่นะคะมีเป็นพวกสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็คือเอามาใส่บัตรนี้นะคะ เป็นการ์ดสะสมแต้มของร้าน คือเรามีแล้วส่งดวงอะไรอย่างนี้ เขาก็จะให้เอามาใส่ให้หมดนะคะ แล้วก็เหมือนจะแลกของได้นะคะ อันนี้ ก็เดี๋ยวเราเอาไปติดนะคะ ก็ โอเค นี่นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ต ของแถมเดี๋ยวกองไว้ตรงนี้เนาะ ก็อันนี้เป็น อ่ะ อันนี้เป็นของแถมรอบ pre-order นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นโปสการ์ดนะคะ สวยมาก แล้วก็เป็น เออ mini photocard เหรอ แบบนี้นะคะ อู้ อ๋อ คือหน้าหลังอย่างนี้เลย สวยมาก ขอบคุณมากนะคะ โอ้ มือสั่น มือสั่น โห คือพี่โฮปน่ารักมาก โอ้ย น่ารักทุกคนเลยอ่ะ โอ้โห แทน่ารักมาก ดูดิ น่ารักอ่ะ เป็นของแถมที่น่ารักมากนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูของแถมกันก่อนอย่างแรกเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นของแถมรอบ pre-order นะคะ จะเห็นว่า เอ่อ อันนี้เราก็มีนะคะ มีสองอัน นี่นะคะ ก็อันนี้เป็นของแถมจากที่เราไปหารมานะคะ ร้านแถมมาให้ อันนี้ก็มันมากับตัวนี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์เนาะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้สวยมาก ข้างหลังไม่มีอะไร เนี่ย คือแบบว่ามันเป็นโฮโลแกรมมาเห็นไหม สวยอะเนี่ย คือแบบว่า Big Hit ทำของออกมาดีตลอดเลยนะคะ ชวนให้เสียเงินอยู่เรื่อยๆ ก็อันนี้จะเป็นตัว ดี วี ดี นะคะ แบบนี้ ชอบมาก คือถูกใจมาก คือเป็นคนชอบสีพาสเทลอะไรอย่างนี้ ก็คือชอบมากนะคะ สีสวยมาก ก็ ดี วี ดี ก็อันเล็กเหมือนเดิมนะคะ มือเราก็ใหญ่กว่า นี่นะคะ อ่ะข้างๆเนาะ เนี่ยก็จะเป็นดอกไม้ต่อกันเงี้ย สวย นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ แกะไงดีอะ เพราะว่าเราจะเก็บไอ้นี่ไว้อะ เก็บ เก็บไอ้นี่ เก็บแรปไว้ เดี๋ยวฝุ่นมันเข้านะคะ อ๋อ แกะไงดี อ่ะ ดูแล รอแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคนะคะ ได้แล้ว โอเค ก็มาเปิดกันเลยเนาะ โอ้ เฮ้ย คือกล่อง มันเป็นเหมือนกระดาษแข็งอะ อืม คือกระดาษดีนะคะทุกคน เป็นกระดาษแข็ง แคบอย่างนี้ แล้วก็มีพวกซีดี เอาของมาเลยแล้วกัน นี่นะคะ โอ้ อ่ะ เรามาดูอย่างแรกเลยนะคะ เอากล่องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปกันใหญ่นะคะทุกคน กล่องเก็บยากนะเนี่ย อ่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น ดี วี ดี นี่ แล้วก็จะเป็นแบบดอกไม้อะไรอย่างนี้ เป็น Love Yourself นะคะ ก็จะเป็นหลุดออกมานะคะ ขอเก็บนิดนึงได้นะ ก็จะเป็นสามแผ่นนะคะ มีอะไรบ้าง เออนะคะ น่าจะเป็นคอนที่โซสาม อันนี้ก็แบบใกล้จบคอนแล้ว อ่ะ บี ที เอส รัก อาร์มี่ นี้เห็นไหม รัก เอ่อ อาร์มี่นะคะ จะเป็นตอนซ้อมอะไรนี้ <laughs> เนาะ ชอบหมวก โอ้ โห หมวกน่ารักมากเลยอะค่ะ ซื้อที่ไหน แล้วดูหมวกแท้ น่ารัก อุ๊ย จองโก จิม จิมินคือแบบสบายมาก อันนี้ แล้วก็โอ๊ย ตอน <laughs> อันนี้เป็นตอนแต่งหน้าไหม แต่งหน้าทำผม แต่ดูน้องสงสัยอะไร พี่โฮปใส่ตุ้มหู อืม งานดีมาก เอาหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่า เอ่อ เครดิตอะไรแบบนี้ไหม นะคะ แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลามาลุ้นการ์ดกับโปสเตอร์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะย้ายการ์ดไว้ตรงนี้ เพราะว่าการ์ดอะมันมีชื่ออยู่ข้างหลัง เราก็จะไม่มองการ์ดนะคะ เราก็จะใส่ไว้ตรงนี้ อ่ะ มาลุ้นโปสเตอร์กันนะคะทุกคน จีมินจะมาหาเราหรือไม่นะคะ แต่สัมผัสได้ว่าน้องไม่น่ามา หนึ่ง สอง สาม แท้ แท้ได้แท้ทุกคน โอเค เอ้ย เดี๋ยว แต่คือจำได้ไหมทุกคนคลิปที่แล้วอะเราซื้อโปสแท้มา และนี่ก็คือได้ของแท้อีก ดูเหมือนว่า เออ คือมันในไลน์จะจงกุ๊กกับจีมิน เอ้ยไม่ใช่ จงกุ๊กกับแทจะรักเราแต่จีมินอะไม่รักเราเลยนะคะ ได้แทนะคะ จีมิน อ้าวการ์ด อ๋อ หนึ่ง สอง สาม ได้พี่โฮป โอเค โอเคเลย โอเค โอเค ขอบคุณมากนะคะ เอ้ย ขอบคุณอะไร ขอบคุณที่มาหา เออ นี่นะคะ ได้พี่โฮป โฮปวีปะอ่ะ นี่นะคะ ได้พี่โฮป โอเค นะคะ ก็สรุปวันนี้นะคะ ก็คือจีมินไม่รักเราเหมือนเดิมนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย